เอาละครับอยู่กับผมครูอัศวินกินเที่ยววันนี้จะพามากินราเมนที่ร้าน misora ramen บุรีรัมย์ นะครับก็คือตรงสี่แยกทูบานะครับนี่ฮะสยามยนต์บุรีรัมย์นะครับทูบาชั้นแรกเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับบรรยากาศข้างในเป็นอย่างไร เมื่อเราเดินมาถึงตัวนี้เปิดประตูเฮ้ยเชอเบอร์ชาพะ เจอนะครับน้องๆน่ารัก2คนนี้นะครับจะคอยบริการร้านของเราตัวนี้เป็นบาร์นะครับเลือกจับจองที่นั่งได้ตามใจชอบนะครับโอ้โหคนนี้เต็มร้านเลยครับตอนเข้ามานะครับนี่ฮะเมนูก็มีเลือกได้เต็มที่ต้องบอกว่าถูกใจสายราเมนแน่ๆใครที่ชอบกินราเมงต้องมาร้านนี้ครับเมนูแรกซีซ่าสลัดตามด้วยชาชู misora ramen และนี่คือชาชูราเมนเริ่มต้นเพียง 85 บาทเท่านั้นที่อยากนำเสนอก็จะเป็นราเมนมันกุ้งนะครับตามด้วย special มิโซะราเมนมาแบบนี้เลย ขาดไม่ได้คือเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวซ่าและตามมาด้วยนะครับทาโกยากิแบบนี้นะฮะโอ้โหทุกคนครับโคโรเกะหมูนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรและนี่คือเกี๊ยวซ่าที่ถูกต้องนะครับด้านหนึ่งมันจะมันวาวฉ่ำอีกด้านหนึ่งก็จะไม่ไหม้เกรียมๆอร่อยๆกรอบๆแบบนี้เข้าไปนะครับทุกคนครับโอ้โหข้างในนิ่มมากให้ดูเนื้อนะครับเน้นๆนะครับผมบอกเลยครับว่าแบบนี้ต้องเอามากินอีกครึ่งหนึ่งนะฮะนี่ฮะ <laughs> ทุกคนโอ้โหอร่อยจริงๆครับเกี๊ยวซ่าครับเมนูที่ต้องสั่งเพิ่มเติมไม่เชื่อนะฮะนี่ฮะแม่บ้านผมลองบ้างพี่ขาหนูลองบ้างค่ะ เอาเข้าเอาเล็บแบบโอ้โหทุกคนสุดยอดเป็นไงฮะนี่ฮะอันนี้คือทาโกยากินะทุกคนเป็นเกี๊ยวทรงกลมนะครับข้างในจะใส่ไส้เป็นปลาหมึกนะครับอาจจะเป็นทั้งหั่นทั้งเต๋าเป็นลูกเต๋าก็แล้วแต่เขาจะหั่นนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ทำให้สุกนะครับโดยการปิ้งหรือการทอดนะครับทุกคนครับกินเข้าไปแล้วสัมผัสได้ถึงความอร่อยจริงๆนะครับนี่
พ่อขาหนูขอลองเลยค่ะพ่อขาโอ้โหเนี่ยค่ะทาโกยากิเปล่าก่อนนะคะเอ้ยเป็นยังไงรสชาติ อุ้ยอร่อย
เมนูต่อไปนะครับโคโรเกะหมูนะครับนี่ทำจากมันฝรั่งครับนำไปต้มบดละเอียดนะครับผสมกับเนื้อหมูนะครับแล้วก็ผักนะครับปั้นเป็นก้อนทั้งวงกลมก็ได้หรือวงรีครับเอาไปชุบแป้งแล้วก็ใส่เกล็ดขนมปังแล้วก็ทอดจนเหลืองกรอบทุกคนอร่อยจริงนี่คือหมูชาชูนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนะครับ3ชั้นนะครับเอามาต้มเอามาตุ๋นนะครับใส่โชยุสาเกนะครับแล้วก็เครื่องปรุงอื่นๆให้มันชุ่มฉ่ำอร่อยและเส้นราเมงที่นี่ต้องชมเลยนะครับว่าเส้นเขาไม่แข็งนะครับมีความเหนียวนุ่มเคี้ยวพอดีอร่อยนะครับเหมือนจะบะหมี่แต่ไม่ใช่บะหมี่แล้วก็ไม่ใช่หมี่เตี๋ยวแล้วไม่ใช่อุด้งนี่คือเส้นราเมงนะครับ สัมผัสได้นะครับถึงความเหนียวนุ่มจริงๆราเมงจริงๆนะครับผมอยากรู้ก็มาลองกินดูแล้วตามกันต่อด้วยหมูชาชู <laughs> นี่แหละครับต้องกินคู่กันกับราเมงเขานุ่มอร่อยจริงๆทุกคนครับน้ำซุปที่ผมบอกว่าแน่เดี๋ยวบอกว่าเด็ดนะครับตรงนี้ฮะนี่ครับใส่เข้ากับข้าวโพดคือปกติกินราเมงเนี่ยมันจะเค็มใช่ไหมแต่อยู่นี่ไม่ได้เค็มนะครับแล้วน้ำซุปหอมหวานนะครับแล้วนี่คือไข่หมักโชยุทุกคนถ้าสั่ง special misora ramen ก็ได้มาเป็นลูกนะครับเราแบ่งออกมาก็จะได้ไข่เหมือนเอาไข่มะตูมกินเข้าไปทุกคนโอ้โหเต็มปากเต็มคำอร่อยจริงๆนะครับและนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะกินไปก็ชมวิวไปนะครับมีจุดถ่ายรูปสวยงามหลากหลายจุดนะครับและสำหรับใครที่อยากจะมาลองครับร้าน misora ramen บุรีรัมย์ประมือ